ในฐานะตัวแทนนูสกิน คุณรู้ดีกว่าใครว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นยอดเยี่ยมแค่ไหน คุณมีผลิตภัณฑ์ที่ลองใช้แล้วชื่นชอบ แล้วมักจะบอกต่อเพื่อนๆ ญาติพี่น้องและลูกค้า แต่สิ่งที่คุณอาจไม่ค่อยได้ยินก็คือ เบื้องหลังการผลิตผลิตภัณฑ์ที่คุณรู้จักและหลงรัก ผมได้เชิญโจแชงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิทยาศาสตร์และสตีฟแฮตเชตหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในทุกขั้นตอนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับโรงงานผลิตของเราครับ มาฟังจากสตีฟกันก่อน
สวัสดีทุกคน ผมตื่นเต้นมากที่ได้มาพูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับโรงงานผลิตของเราทั่วโลก คุณรู้หรือไม่ว่าเรามีโรงงานผลิตที่ทันสมัยถึง เจ็ด แห่ง โดย สี่ แห่งอยู่ในสหรัฐอเมริกาและอีก สาม แห่งอยู่ในประเทศจีน โรงงานทั้ง สี่ แห่งในสหรัฐอเมริการรับผิดชอบในการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลหลายชนิด เช่นครีมกันแดด และยาสีฟัน หนึ่งในโรงงานเหล่านั้นเชี่ยวชาญในการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมที่มีความสามารถในการดูดซึมสูง การเน้นเรื่องการดูดซึมของส่วนผสมเป็นกุญแจสำคัญในขั้นตอนการคัดเลือก และการจัดหาของกระบวนการคุณภาพ หก ขั้นตอนของเรา นอกจากนี้เรายังมีโรงงานผลิตที่เมืองหูโจวซึ่งเน้นการผลิตวัตถุดิบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และเครื่องดื่ม จี สาม ที่เป็นที่รักของทุกคน ยิ่งไปกว่านั้น เรายังภูมิใจที่จะแนะนำโรงงานผลิตแห่งใหม่ของเราในเฟิงเซียน ชื่อว่า นูสกิน Beauty and Wellness หรือ เอ็น เอส บี ดับเบิลยู โรงงานแห่งนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่ นูสกิน Greater China และเน้นการจัดหาวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคล มีผลงานอันยอดเยี่ยมเกิดขึ้นในประเทศจีน และตอนนี้เรากำลังเสริมความแข็งแกร่งด้วยโรงงานผลิตอันทันสมัยแห่งนี้ ที่จริงแล้ว นูสกิน Beauty and Wellness ทำให้กำลังการผลิตของ นูสกิน ในประเทศจีนเพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่าเลยทีเดียว เราลงทุน ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในศูนย์แห่งนี้ ซึ่งพัฒนาขึ้นตามมาตรฐานอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยใช้ระบบอัจฉริยะและระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และการเรียนรู้ของเครื่องจักร ระบบคลังสินค้าอัตโนมัติ เชื่อมโยงการผลิตกับโลจิสติกอย่างราบรื่นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โรงงานทันสมัยแห่งนี้มีพื้นที่ สี่แสนสี่หมื่น ตารางฟุต หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร อย่างที่คุณทราบเราทุ่มเทในการปรับปรุงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมุ่งค้นหาวิธีใหม่ๆเพื่อความก้าวหน้า ดังนั้น เอ็น เอส บี ดับเบิลยู จึงได้รับการออกแบบและก่อสร้างตามมาตรฐานอาคารสีเขียว รักษาขีดความสามารถในการผลิตสูง ในขณะเดียวกันก็ประหยัดพลังงานและลดการใช้น้ำ โรงงานแห่งนี้เชื่อมต่อกับห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ Greater China ทำให้ทุกอย่างอยู่ใกล้กันและผลิตภัณฑ์ได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ นอกจากนี้เรายังปฏิบัติตามกระบวนการคุณภาพ หก ขั้นตอนอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกับโรงงานผลิตอื่นๆของเรา และใครจะเหมาะสมที่จะแบ่งปันเกี่ยวกับกระบวนการคุณภาพ หก เอส ของเรา และวิธีการที่เราปฏิบัติตามกระบวนการในโรงงานแต่ละแห่งได้ดีไปกว่าดรโจแชง
สวัสดีทุกคนในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผมได้เห็นด้วยตาตัวเองว่ากระบวนการคุณภาพหกขั้นตอนของเรามีความสำคัญเพียงใดและช่วยรับรองว่าผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายนั้นดีที่สุดและปลอดภัย ผมรักนูสกินเพราะเราไม่เคยทำอะไรแบบขอไปที เราใส่ใจอย่างยิ่งในการปฏิบัติตามกระบวนการคุณภาพหกขั้นตอนตลอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการเปิดตัวเมื่อเราพัฒนาผลิตภัณฑ์เมื่อเรามีสูตรเฉพาะสำหรับตลาดใดตลาดหนึ่งหรือหลายตลาดเราทำงานเพื่อค้นหาผู้ผลิตหรือซัพพลายเออร์ที่ดีที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์นั้น บางครั้งอาจเป็นหนึ่งในโรงงานของเราเองในยูทาห์หรือจีน และบางครั้งก็เป็นผู้ผลิตบุคคลที่สาม แต่ไม่ว่าจะผลิตที่ใดกระบวนการคุณภาพหกขั้นตอนก็จะถูกปฏิบัติตาม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพราะท้ายที่สุด เราต้องมั่นใจว่าแต่ละผลิตภัณฑ์มีคุณลักษณะเฉพาะและคุณภาพสม่ำเสมอ อย่างที่คุณรู้เรามีอยู่เกือบห้าสิบตลาดในขณะนี้ หลายแห่งต้องได้รับการรับรองตามข้อกำหนดเฉพาะ ตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในออสเตรเลียต้องผลิตในโรงงานที่ได้รับการรับรองจาก ที จี เอ ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในอินโดนีเซียต้องผลิตในโรงงานที่ได้รับการรับรองฮาลาล กระบวนการ หก เอส ครอบคลุมความต้องการที่หลากหลายเหล่านี้ ดังนั้นการค้นหาโรงงานผลิตที่เหมาะสมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง และกระบวนการคุณภาพ หก เอส ของเรานั่นเองซึ่งก็คือความมุ่งมั่นด้านคุณภาพที่ทำให้สิ่งนี้เป็นไปได้ เราปฏิบัติตามกระบวนการ หก เอส ในทุกโรงงานผลิตของเรา อันที่จริงมาตรฐานหลายอย่างของกระบวนการ หก เอส ของเรานั้นสูงกว่าแนวทางการผลิตและกฎระเบียบ ตัวอย่างเช่น เราใส่ใจเป็นพิเศษในการเลือกแหล่งวัตถุดิบเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะได้วัตถุดิบที่ดีที่สุดและเป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้ เราทำการวิจัยอย่างละเอียดเพื่อให้ตรงตามข้อกำหนดทั้งหมดทั่วโลกเพื่อรับรองคุณภาพของวัตถุดิบที่เราใช้ แล้วเรายังทำการทดสอบอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุดิบที่เราใช้นั้นมีคุณภาพนั่นคือกระบวนการคุณภาพ หก เอส ของเราที่ทำงานอย่างเต็มที่ขอบคุณครับสตีฟและโจ แล้วเราทำทั้งหมดนี้เพราะเราใส่ใจในผลิตภัณฑ์ของเราโดยเฉพาะแฟนคลับผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งก็คือตัวแทนอย่างคุณและลูกค้าของคุณเราทราบดีว่าวิธีที่ดีที่สุดในการรับประกันประสบการณ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องกับผลิตภัณฑ์ของเราคือการมีกระบวนการคุณภาพ หก เอส อยู่ในทุกขั้นตอนโรงงานผลิตที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ช่วยให้เราทำได้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ